สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาดูใบ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสหรือรา ต่างๆนะคะ บน ใบของต้นไม้เรานะคะ เวลาหน้าฝน ตัวนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าลักษณะใบนะคะ จะเป็นจุดเหลืองๆทั่วใบเลยนะคะ อันนี้อิพิของเราก็ ใบ ไป เกือบหมดเลยนะคะ นี่เราก็ ป้อมจึงเด็ดทิ้งออกหมดเลยเพื่อนๆเด็ดออกมาเลยนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ลักษณะใบถ้าเป็นอย่างนี้คือเสียไปเลยนะคะ ลักษณะของ จุดเหลืองๆนะเพื่อนๆมันจะเป็นจุดเหลืองๆแล้วก็ ตรงบริเวณตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้นี่คือ เอ่อด้วยหน้าฝนด้วยค่ะ เพราะว่าพลูต้นนี้เราวางไว้กลางแจ้งนะคะ หน้าฝนเนี่ยคือความพอความชื้นมันเยอะมันก็จะเกิดตัวทั้งไวรัสด้วยทั้งตัวเชื้อราต่างๆนะคะ เข้าไป ชอนชัยระบบรากส่งผลทำให้ใบเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีแก้นะคะ หนึ่งเลยเราต้องดูที่รากของต้นด้วยค่ะว่ามันมีความอมความชื้นเกินไปหรือเปล่านะคะการระบายไม่ดีหรือเครื่องวัสดุ ปลูกมันเก่าไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีคุณภาพแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูตัวต้นเขาซึ่งป้อมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยอะไรเลย มันส่งผลทำให้เกิดตัวนี้นะคะเพื่อนๆ แก้ไขเบื้องต้นเลยต้องเด็ดใบทิ้งออกหมดเลยนะคะ ใบที่มันมีปัญหาเนี่ยคือเด็ดเด็ดออกมาทิ้งให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ไปดูตัวรากกันด้วยค่ะ โอเคค่ะ ตัวรากนะคะ นี่นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เปลี่ยนกระถางมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ทีนี้ป้อมก็จะรื้อรากออกมาใหม่เลยอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะจัด ตัดรากด้วยอะไรด้วยนะคะ ต้องแก้ไขกันนิดนึง ถ้าไม่งั้นคือใบอ่อนต่อๆไปอะค่ะ มันก็จะยังไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็บางบางท่านถ้าสะดวกใช้พวก ยากันเชื้อราหรืออะไรก็ใช้ได้นะคะ ส่วนป้อมจะ เปลี่ยนเครื่องปลูกแล้วก็ ตัดเล็มให้มันเรียบร้อยนะคะ ตัวด้านล่างนะคะ น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็ลิดเอาใบที่ มันเหลืองมัน เป็นโรคเป็นอะไรออกนะคะ เนี่ยค่ะ เสียหายจนมาถึงตัวลำต้นเลยนะคะ ลำต้นก็จะมีอาการ เหลืองไหม้เข้าไปเลยค่ะตัวนี้ เสียหมดเลยต้นด้วยใบด้วยนะคะ ตรงนี้ตัดออกเลยแล้วเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราไปชำรากกันใหม่นะคะ ต้องรื้อใหม่หมดเลยค่ะ มันก็จะมีบางส่วนนะคะที่เป็นข้อออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีตุ่มรากบางส่วนนะคะเราก็จะขยายพันธุ์ออกไปเลยนะคะ ส่วนตัวต้นนี้นะคะที่เขา ไต่จนเริ่มฉีกเนี่ยค่ะเป็นฉีกแล้วอะไรแล้วนะคะตัวซึ่งตัวโคนก้านเขา ตรงนี้ค่ะค่อนข้างมีปัญหาเดี๋ยวเราจะทำการ ต้องรื้อใหม่หมดเลยอะ่ะมันเละหมดอะ่ะอืม ถ้าเป็นต้นที่มีรากแบบนี้นะคะเราก็จับปลูกได้เลยนะคะอันนี้เริ่มเฉาแล้วเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเดี๋ยวป้อมจะรีบปลูกเลยนะคะ ตัดแต่งอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้มีรากแล้วมันไม่เป็นไรแต่ว่าในส่วนของ พวกนี้ค่ะมันต้องตัดข้อนะคะ ตัดเป็นข้อเดี๋ยวป้อมจะทำการชำเขาไว้นะคะ วิธีการชำเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะคะส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะลงปลูกนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็เน้นให้มันโปร่งนะคะเพื่อที่จะระบายน้ำได้ดีนะคะ ผมก็จะลองด้วยพวกกาบมะพร้าวนะคะลองด้วย ตัวนี้นะคะแล้วก็ ใส่ดินไปนิดนึง แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะวางท่อน ที่เราที่เขามีรากอะค่ะที่มันเป็นต้นใหญ่ๆที่เขามีรากเอาไว้ ถ้าใบเริ่มเฉาเดี๋ยวเราเอาเขาไปอบนะคะเขาจะได้ไม่ทิ้งใบเนาะ ก็จะฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วใส่ถุงอบไว้เลยนะคะปลูกไว้สามท่อน เราจะอบเอาไว้นะคะตอนนี้เราก็ยกกระถางออกไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เลยนะคะก้นกระถางป้อมก็จะลองตัวก้อนอิฐนะคะแล้วก็มะพร้าวสับเอาไว้นะคะ ส่วนตัวโคนนะคะเราก็ตัด เราก็ตัด กิ่งออกไปหมดเลยนะคะตัวโคนเขานะคะ ส่วนก้านนี้ก็จะเป็นก้านที่ใบฉีกอยู่ด้านบนนะคะซึ่งป้อมตัดไปเนี่ยเพื่อให้เอ่อให้เขามีรากอยู่ด้วยนะคะ นี่นะคะเขาจะได้ปรับตัวได้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ดินลงไปก่อนนะคะ ดินที่ผสมก็ ใช้เป็นดินสูตรโป่งนะคะจะเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาเลย ป้อมจะใช้เป็น ดินก้ามปูนะคะดินที่โคนต้นใบก้ามปูแล้วก็มีใบก้ามปูผสมเข้าไปด้วยนะคะ จะมีปุ๋ยคอกขี้วัวที่หมักแล้ว นะคะก็ มะพร้าวสับบางส่วนค่ะ ลองดินประมาณนี้นะคะแล้วก็วางตัว ต้นตอเขาไว้เลยอย่างนี้เลยนะคะจะวางไว้ที่เดิมเลยแล้วก็จะใส่ดินลงไปเลยนะคะ ก้านนี้เราวางลงไปเลยนะ อย่างนี้นะคะ วางให้รากเขาลงไปเลย ตัวนี้จะดึงโคนขึ้นมานะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้เขาลงไปเน่าเนาะ เอาแค่ตัวที่มันเป็นรากข้อที่มันเป็นรากลงไปนะคะ ก็เหมือนกัน โคนเปลี่ยนดินใหม่เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวก้านที่เป็นใบฉีกอยู่ด้านบนนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ลองสำรวจดูนะคะ เพราะว่าต้นไม้ถ้าเราปลูกไว้นานเนี้ยค่ะ ถ้าเป็นวัสดุอันเดิมๆมันก็อาจจะมีปัญหาได้ค่ะ แต่นี้ก็ถือโอกาสว่าขยายพันธุ์เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเอาก้านที่ตัดไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปปักชำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปหนึ่งก็ได้ค่ะ การปักชำนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็เพื่อนๆลองไปสำรวจใบไม้ใบของตัวเองดูนะคะ หากเจอปัญหาแบบนี้ก็รื้อเครื่องปลูกใหม่นะคะ จะได้ช่วยลดปัญหาลงนะคะ แล้วใบอื่นๆนะคะ เขาก็จะไม่ติดไวรัสไปด้วยนี่ อย่างนี้ยังเหลืออีกใบหนึ่งเอาดึงออกเลย นี่นะคะ รอ รอยอดใหม่ก้านใหม่เขาแทงดีกว่านะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปสำรวจกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ